กับแกล้มสั่นดีกับแกล้มสั่นดี อืม โอ้ย ไข่ พี่น้องจ๋า ไข่ลูกเป็ดเวียดนามแซ่บๆตัวลงไป น้ำจิ้มข่า ของกินกับแพทนะครับผมมาแซ่บๆกัน แซ่บๆกับผักแพรว ละมุน แซ่บ อืมผักแพรวอยู่เนี่ย ขาดไม่ได้ อืม แซ่บ คำละหน่วย แถมน้ำจิ้มพร้อมโอ้แซ่บแห้งอืมเบิ่งเอา ให้ไป เอาพี่น้องมาสดน้ำกัน อือหือ น้ำลายแตกน้ำจีเนาะ อดเอา อืม อยากกินกะ เข้าไปสั่งเอา อืม ผักแพรวอยู่ข้างล่างเต็มเลย หอม อืม อืม ไข่ลูกเป็ดเด้อจะบอกนะ แบบ อืม โซ่เนี่ยเลย ใกล้ๆ อืม อืม เต็มปากเต็มคำ ก็ได้กินเบิด ผักแพรว อืมแก้มกันเขากันดี อืม แซ่บๆ ของแท้อืม กินไปโหลดว่าจะหาเงินได้ อย่าไปหาขอคนกิน อืม มีงานมีการเฮ็ดจังสื่อกินเอา อย่าไปหาขอขอพอขอเมียซื้อ อายเขา ที่พี่กินก็ มันเป็นกับแก้มนะ พี่อายุเยอะแล้วนะบอกน้องๆหนูๆ อืมนะครับ ถ้าอยากกินเหมือนพี่ก็ ทำงานหาตังค์อืม ไม่เดือดร้อนใคร นะครับ อยากน้ำด้วย น้ำจิ้มคือเด็ดแห้งน้ำจิ้มข่า อืม สนใจทักเข้าไปในเพจกินกับแพทเด้อพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะ ไข่กำลังแสบ น่าจะเป็นเขาเอ่นว่าอย่างไร เขาเอ่นว่าอย่างกับไข่สองไข่สองนี่นะ นะครับ อืม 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 กินซ้ำเนี่ยนะพี่น้องอืม กินแบบว่า ผมคืออยาก อืม ผมบอกเลยว่าโคตรแซ่บ โคตรแซ่บด้วยไข่นี่มันเป็น มันแตกต่างกับไข่ไก่ ไข่ลูกไข่ไก่บ้านเราไข่หางห้างบ้านเราบ้านเฮาเนี่ยแต่บ้านเขากับไข่หางห้างด้วยกันแต่เป็นไข่เป็ด บ่เหม็นบ่คาวบ่หยังหอม หอมนะครับ หอมในในโตตอนปอกมันก็สิมีน้ำของมันนำ สดนัวแซ่บอืม แซ่บพี่น้อง ตัวนี้ผมก็ขอโทษขออภัยนะ มันเข้ากัน เอาพี่น้องผู้ใดสนใจที่ อยากกินอยากสั่งอยากเอาไปเป็นกับแกล้มคือปังปอนเห็นปังปอนกินแซ่บกะ ทักเข้าไปเลย พิมพ์ว่า กินกับแพทนะครับผมกินกับแพทเดี๋ยวปอนเอาขึ้นให้เบิ่งดอกเพจเพิ่นนะครับผม เพจไม่เพิ่นนั่นแหละเพจเก่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าโดนอ่าเขาบ่ได้เออได้ยินข่าวว่า น่าจะมีปัญหาเข้าเพจไม่ได้ก็เข้าไปติดตามในเพจใหม่เอาแล้วก็ไปสั่งซื้อในเพจใหม่เอาด้วยพี่น้องไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ปังปอนน้ำด้วยพี่น้องครับผม สวัสดีครับ